ลองใช้ชายทางนี้ดูมั่งครับ มาเมื่อกี้ตามมากัดแต่วัดไม่อยู่ กัด อืมกัดอุ้ย กัดใกล้ๆอุ้ยหลุด หลุดบนฝั่งพอดีเลยครับ ตามมากัดใกล้ๆเลย อ๋ออ๋อเห็นดิ เล่นตามมากัดใกล้ๆเลยครับนี่ครับ กัดเป็นคางดำนะครับคางดำสีเทา กับปลาช่อนนะครับ ไซส์ แว้นๆหน่อยครับ ยังไงก็ฝากผลงานของผมไปด้วยนะครับกับคางดำสุดยอดมากครับขอบคุณครับ